สวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับนี่คือการเมอร์คิงกับผมเฟชชี่นะฮะวันนี้ผมก็อยู่กับแอนนะฮะ สวัสดีดิ สวัสดีวันนี้ <laughs> ถ้าสวัสดีโอเคนะฮะนี่เราจะมาแนะนำเมืองก่อนนะฮะอันนี้เป็นบ้านผม
<laughs>
อันนึง แอนจะมาปะ
ไปดิ
เนี่ย นั่นนะฮะบาง บางคนในนั้นผมเห็นนะฮะในพวกไอ้แฟนรายการนะมันบอกว่าแอนเป็นแฟนพี่หรือเปล่าแล้วไม่ใช่นะครับคนละคนกันนะฮะ จริงนะ อันนี้ก็เป็นชั้นสามเหมือนเดิมนะฮะโอ้โห
<laughs>
ไอ้มีจริงๆนะแอนเราไม่ได้พูดเล่นเลยนะเว้ยนี่ของ
จริงเหรอไหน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 
เออ ในพวกแฟนคลับที่มาอยู่ในห้องกาลิน่าทองนะฮะ
อ๋อ
แอนแฟนพี่หรือเปล่าผมไม่ใช่ครับ <laughs> นี่อ่ะของของก็ยิ่งใหญ่ขึ้นอันนี้จะพาไปดูนะฮะเซิร์ฟนี้ฮะผมจะเลิกเล่นสักหน่อยนะฮะเพราะว่า
เออเปลี่ยนเซิร์ฟเป็นเซิร์ฟ
จีเอ็มเกียนนะฮะจี เอ็ม เกียนหน่อย
ใช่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 
นี่เห็นไหม จี เอ็ม มันปล่อย pig ซอมบี้ในบ้านเพื่อนผมเนี่ย นี่อันนี้บ้านเพื่อนผมนะฮะอันนี้บ้านแอนนะฮะ
เออ
นี่บ้านเราบ้านเราใหญ่มากเลยนะฮะอันนี้เป็นนาอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย มีแค่นี้แหละไม่มีอะไรมากนะฮะ คือเราจะว่าคือเราจะย้ายเซิร์ฟแต่แอดมินเนี่ยในเซิร์ฟนี้ใจดีใจดีบางคนอ่ะบางคนก็ไม่ใจใจดีนะฮะ ก็
ใจดี
ใจดีอะใจดี
ใช่ เออเออใช่บางคนใจดี
บางคนใจดีบางคนไม่ใจดี แต่แต่จะมาเตือนนะว่าแอดไม่ใช่แฟนผมนะคนละคน
<laughs>
<laughs> อย่าเข้าใจผิดนะ โอเคละมาชมแค่นี้แหละนะฮะโอ้อุ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เนี่ยนี่นะฮะคือ จี เอ็ม เกียนอีกแล้วนะฮะนั้นไปแล้วครับสวัสดีครับ